ครับผม สามสิบห้า แรง ที อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เพลาหน้าเป็นเพลาหน้าระบบใหม่ เป็นเพลาหน้าตัวเดียวกับ สามสิบเก้า สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผม พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น ยางหน้าเป็นยางตัวใหญ่และตัวใหม่ นะครับผม เป็น สิบแปด นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีใบมีดด้านหน้าให้ มีเครื่องตัดหญ้าให้นะครับ สองแสนสองหมื่น บาท เท่านั้นเองครับพี่น้อง ตัวนี้ตรวจสอบระบบรั่วซึมทั้งหมดนะครับ ทั้งเพลาหน้าเพลาหลัง แล้วก็ซีลทุกอย่างเนี่ยเราเช็คให้หมดนะครับผม พร้อมส่งมอบให้ให้กับพี่น้อง สามสิบห้า แรง ที เอ็กซ์ ซึ่งระบบทุกอย่างเนี่ยจะใช้ตัวใกล้เคียงกับตัว สามสิบเก้า แรงเลยนะครับผม ครับ ตัวนี้สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับผม และสามารถถ้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ สามารถที่จะวางดาวได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ที อี เอ็กซ์ นะครับผม มีระบบซีลป้องกันการรั่วซึมของเพลาหน้าที่แข็งแรงขึ้น นะครับ ของมากกว่ารุ่น สามสิบห้า แรงทั่วไป คือใกล้เคียงกับรุ่น สามสิบเก้า ของปัจจุบันนี้แหละครับผม ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ระบบเกียร์ก็ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง มีเครื่องตัดหญ้าพร้อมใช้งานครับตัวนี้ ครับ เครื่องตัดหญ้ายอดนิยมของเรานะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งมอบนะครับ พี่น้องสนใจยังไงติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด สองแสนสองหมื่น บาท เท่านั้นครับพี่น้อง ดาวได้ด้วยนะครับพี่น้องตัวนี้ มอบสิทธิพิเศษให้กับพี่น้องในบริเวณใกล้เคียงก่อนนะครับ จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดหนองคาย จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดเหล่านี้สามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สองแสนสองหมื่น บาท มอบให้กับพี่น้อง ครับผมขอบคุณครับ